เข้าเข้าออกนะพุทธุผู้รู้นะผู้รู้พุทธะผู้รู้ มันอยู่ทุกที่ แต่ว่าเราไปติดตัวสมมุติ นะไปเข้าใจว่าพุทธะอยู่กับคนนั้นคนนั้น แล้วก็วิ่งไปยอมเป็น ลูกไม้ลูกมือเข้าไปว่าพุทธะนี่คือพุทธะ แต่หารู้ไหมว่าพุทธะอยู่ในใจของเรา ทำยังไงจะให้มันพุทธะเกิดขึ้นในใจของเราให้ได้เป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบาน รู้ในที่นี้คือรู้อริยสัจสี่นะไม่ใช่รู้แบบโลกโลกอย่างที่เขารู้ สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ สิ่งที่ทำให้สัตว์โลกเกิดทุกข์ก็คือ อะไรล่ะ กิเลสกามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหากามตัณหาเนี่ยพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ นี่ต่างหาก พอใจรูปพอใจเสียง พอใจในลาภยศสรรเสริญพอใจในยศตำแหน่ง ไม่ยอมลงไอ้คนอยากจะเป็นอยากจะนั่งก็เลื่อยขาเก้าอี้กันไป ต่างคนต่างพอใจก็มันมีตัวเดียวก็แย่งกันไปอยู่นั่นแหละ ก็เพราะสัตว์โลกพอใจในการนั่งเก้าอี้ตัวเดียวมันจึงทุกข์ ทั้งเก้าอี้มีต้องมากมายในโลก นะไม่จำเป็นต้องนั่งตัวนั้นก็ได้ นะเก้าอี้โต๊ะเก้าอี้จะเป็นไม้ก็ได้เป็นแคร่ก็ได้ จะเป็นก้อนหินธรรมชาตินั่งก็ได้มีความสุขทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องไปนั่งเก้าอี้ประดับประดาเพชรดินจินดาหรือที่เขายกย่องว่านี่คือเลิศ มันเลิศแบบโลก แต่ไม่ใช่เลิศแบบพระอริยเจ้า นั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะออกจากเก้าอี้ตัวนั้นได้อย่างไร เพราะท่านรู้ว่ามันไม่จริงไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาต่างหาก มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ทนอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าเราไปยึดของความทนอยู่มันไม่ได้เป็นทุกข์อยู่แล้วตัวเองก็ต้องเป็นทุกข์ตาม นะวันหนึ่งถ้าเรานั่งแล้วนั่งไม่สะดวกเขาอยากให้เราออกมันก็ต้องทุกข์ เพราะอยากจะนั่งอยู่ตลอด คนอื่นที่เขายังไม่อยากนั่งเขาก็อยากจะนั่งก็ทำวิธีให้ออกให้ได้มันก็เลยทุกข์ สังคมก็วุ่นวายได้ ฉะนั้นต้องหาวิธีดับ ความอยากนั้นให้ได้เขาเรียกว่านิโรธ ไอ้ตรงนี้แหละ เราจะดับอย่างไร นะการจะดับได้ก็ต้องอาศัยมรรคแปดนั่นแหละที่อาตมาพูดมาแต่ต้นนั่นแหละ มรรคแปดมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะสัมมา สติสัมมาสมาธิ มีได้ทุกคน ไม่จำเป็นต้องมีเฉพาะอาตมาหรอก ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ทั่วโลกก็มีได้ สามารถสร้างสติให้เกิดขึ้นได้รู้เท่าทันโลกของความเป็นจริง จะอยู่มุมไหนของโลก จะนั่งรถนั่งเครื่องบินนั่งเรือต้องขอให้มีสติ รู้ตามความเป็นจริงรู้ทันโลกที่เกิดขึ้นว่าโลกภาวะโลกนี้มันเกิดขึ้นอย่างไร เราจะเอาตัวของเรารอดจากสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไร เมื่อรู้แล้วเราก็ปรับระดับจิตของตัวเอง ให้อยู่ตามความเป็นจริงและอยู่ความพอเพียงของชีวิตเช่นในหลวงท่านตรัสนั่นแหละเศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละ อยู่ตามอัตภาพ อย่าอยู่ตามเกินฐานะของตัวเอง สิ่งที่เราได้มาแล้วก็พอใจสิ่งที่ได้ หรือสิ่งที่เราหามาแล้วก็พอใจในสิ่งที่หามา หามาใช้ยังไงแล้วก็พอใจในสิ่งที่เราใช้ นี่แหละพระองค์ท่านยึดตามสายกลาง นะเอาธรรมะของพระเจ้ามาสอนให้เรา แต่เราไม่เข้าใจคำว่าพอเพียง ไปเข้าใจว่าไม่ให้ใช้ แต่จริงๆท่านให้ใช้ แต่ใช้ให้เป็นใช้มันถูก ถูกเรื่องถูกราวถูกเวลาถูกตัวบุคคล ถูกสถานที่ แต่เวลาเราใช้มันไม่ถูกคนนี่ไม่ถูกเวลา ไม่ถูกสถานที่ใช้ผิดสถานที่ นะมีเงินก็ไปใช้อย่างอื่นเที่ยวคลับเที่ยวบาร์กินเหล้ามันก็มีปัญหาเพราะมันไม่วัฒนาการไม่พัฒนาให้ครอบครัวเจริญ มีความแตกแยก มีเงินมากๆแทนที่จะมาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง ทำสาธารณสุขให้เกิดประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองต่อหมู่บ้านให้มันเจริญแต่ก็ไปใช้อย่างอื่น เรือไปใช้ซื้ออาวุธสงครามมาฆ่ากันมันก็นั่นแหละเขาเรียกว่าใช้ไม่ถูก มันก็เกิดเป็นปัญหาสังคมช่องว่าง ต่อกันจิตใจเกิดการอาฆาตมาตร้าย แทนที่จะมีเมตตากรุณา สงสารและช่วยจุนเจือเอื้ออาทรซึ่งกันและกันมันไม่เกิด ถ้าเดินเส้นทางแบบนั้นมันก็ออกวงจรไป มันอยู่วงจรความดีแทนที่มันจะอยู่ในวงจรของมรรคแปดมันออกไปนู่นสังสารวัฏ นะวัฏฏะวนสามมีกิเลสแล้วมีกิเลสแล้วก็ต้องมีกรรม สร้างกรรมใหม่เมื่อสร้างกรรมใหม่มันก็เป็นวิบากแห่งกรรมของสัตว์ มันก็รับทุกเวทนาไงไปสู่อบายภูมิเปรตอสุรกาย ถ้าเราอยากจะเป็นมนุษย์ เราก็ต้องรักษาศีลห้าศีลแปด นะถ้าชีวิตของฆราวาสก็ถือศีลห้าศีลแปดนั่นแหละ นะแม่ชีหรืออุบาสกอุบาสิกาถือศีลที่รักษาศีลวันพระก็ถือศีลแปด นะ สามเณรก็ถือศีล10ภิกษุก็ศีล227ไป ก็สามารถให้มีความสุขในตามอัตภาพถ้าเชื่อมั่นในเรื่องของศีลสมาธิปัญญา เพราะศีลเนี่ยเป็นพื้นฐานของสมาธิ สมาธิเป็นพื้นฐานของปัญญา เมื่อมีปัญญาแล้ว มันก็สามารถแทงตลอดแห่งธรรมทั้งหลายที่พระเจ้าท่านตรัสสอนภิกษุทั้งหลายนั่นแหละ เพราะท่านแทงตลอดของธรรมธาตุโลกธาตุทั้งต่างๆที่หลวงพ่อหลวงตามหาบัวธรรมกธาตุ สนั่นหวั่นไหวเลื่อนลั่น รู้แจ้งแทงตลอดของโลกธาตุฉะนั้นญาณของพระองค์ ไม่มีอะไรติดขัดมองทะลุปูโป่งไปหมดเห็นเหมือนกลางวัน ไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ท่านสามารถรู้แจ้งแทงตลอดนี่คือการตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ว่าวันนี้เป็นวันวิสาขาโลก เป็นวันที่พระองค์ท่านประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน มันตรงกันมันขึ้น15ค่ำเดือน6ตรงกันไป นะ หาที่ใดที่จะเหมือนเสมอเหมือนไม่ได้ ฉะนั้นวันนี้หวังว่าที่อาตมาได้ เอาหัวข้อธรรมะว่าสังคม ต้องการเข็มทิศ นะ ก็เพื่อชี้ ทิศทางเดินของเราให้สังคมนั้นไปทางไหนจะเกิดมีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีคนตัวอย่าง ในสมัยอดีตก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นบุคคลเอกอัครบุคคล เอกของโลกเป็นผู้ประเสริฐที่สุดของโลก เป็นผู้ชี้แนะแนวทางในการเดินของสัตว์ ให้พบแสงสว่างพ้นจาก โคลนตมสู่พ้นแห่งน้ำ ถึงฝั่ง นะสัตว์โลก ทุกโคตัวตนนั้นปรารถนาจะถึงฝั่งด้วยกันทุกคน เมื่อถึงฝั่งแล้ว เราก็เจอแต่สถานที่รื่นรมบันเทิงใจ มีทั้ง สวรรค์ มีทั้งเทพมีทั้ง พระพรหม ถึงสวรรค์พระพรหมก็ยังหมดบุญวาสนาแล้วก็ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ถ้าไม่อยากมาเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏก็ต้องปฏิบัติตนให้เข้าสู่มรรคผลนิพพาน แดนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือแดนของพระอรหันต์ ที่สถานที่นี้ได้จัดไว้แล้วเป็นที่ศึกษา ฉะนั้นหวังว่า วันนี้เป็นข้อคิดเตือนใจ เอาธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละเป็นเข็มทิศนำทางชีวิตให้เรา เราจะได้พบแสงสว่าง ไม่ต้องให้คนอื่นเขามาชี้เข็มทิศให้เรา นะเพราะสื่อต่างๆนั้น มักจะชักชวนให้เราเดินออกนอกเส้นทาง นะสื่อนั้น ยังไม่รู้แจ้งแทงตลอดเหมือนคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นขอให้ ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย จงพบแสงสว่างนำทางของตัวเองสู่ ความเป็นอริยบุคคลเพื่อจะได้พ้นจากสังสารวัฏ อาตมาภาพ จึงขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงดลบันดาล ให้ท่านสาธุชน ผู้ใคร่พบแสงสว่างในชีวิต ไปสู่จุดหมายปลายทางแห่งความสำเร็จสมตามความปรารถนา ตามบารมีที่เคยสร้างเคยทำมา สิ่งใดที่ไม่เหลือวิสัยแล้ว ขอด้วยอำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ธรรมแห่งขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงดลบันดาลให้ ญาติโยมมีความเจริญด้วย อายุวรรณะ สุขภละปฏิภาณธนาสารสมบัติทุกท่านทุกตัวเทินเทินเจริญพร
สาธุ
ทดสอบ 1 2 3 4 5
ครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้การบรรยายธรรม ในวันวิสาขบูชา วันที่ 13 พฤษภาคม ที่ลานธรรมแห่งนี้ ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ ขออนุโมทนากับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ที่ได้ฟังธรรมพร้อมกัน ในกิจกรรมวิสาขบูชาพุทธบารมี จะมีการบรรยายธรรมทุกวัน ถึงวันที่ 1 มิถุนายน ขอเชิญท่านทั้งหลาย ได้สดับตับฟัง ในการฟังธรรมวันต่อๆไป วันนี้ขอกราบอนุโมทนาสวัสดีครับ
सङ्घं शरणं गच्छामि।